ตัวเมียครับ รุ่นนี้ออกลูกสิบตัวครับ ไปไปมาเลเจ็ด ครับแล้วเก็บตัวเมียไว้สามตัวมาเพราะว่า ไอ แม่มันใหญ่ครับ อืม นี่แดวูตัวเมียนะฮะ ตัวเมีย หุ่นจะเป็นตัวผู้อยู่แล้วครับ อืม รีโวฮะ เฮ้ย อืม อืม พวกนี้ตัวเมียหมดนะฮะ อืม ไอ้หมวย ไอ้นี่ไอ้นี่เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ครับ ขุนแผน อืม อืม รีโวเนี่ยโหหุ่นใหญ่มาก ฮะ บึกเลยอ่ะ ครับหมาเด็กนะฮะ อืม อืม หุ่นใหญ่ แดวู อืม พวกนี้สูงเลยห้าสิบเซนขึ้นเลยนะครับ น้ำหนัก น่าจะมีสี่สิบอ่ะครับขนาดตัวเมียนะฮะ ตัวผู้นี่ถึงหกสิบอ่ะครับ อืม อืม